แอร์บัส เอ สี่ร้อย เอ็ม Atlas เป็นหนึ่งในเครื่องบินลำเลียงทางทหารที่ทันสมัยที่สุด ที่ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของกองทัพอากาศยุคใหม่ มันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินลำเลียงธรรมดาแต่คือแพลตฟอร์มอเนกประสงค์ที่รวมความสามารถในการขนส่งการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และภารกิจด้านมนุษยธรรมเข้าไว้ด้วยกันจุดกำเนิดของ เอ สี่ร้อย เอ็ม เกิดขึ้นเมื่อหลาย ประเทศในยุโรปตระหนักว่าเครื่องบินขนส่งที่พวกเขามีเช่น ซี หนึ่งร้อยหกสิบ ซานซอน และ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ Hercules เริ่มเก่า และไม่สามารถรองรับภารกิจที่ซับซ้อนมากขึ้นได้พวกเขาต้องการเครื่องบินใหม่ที่บรรทุกได้มากกว่าบินได้ไกลกว่า และทำงานได้ทั้งระดับแท็กติก และยุทธศาสตร์ จึงเกิดความร่วมมือพัฒนาโครงการนี้ขึ้น เอ สี่ร้อย เอ็ม ขึ้นบินครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม คศ สองพันเก้า จากเมืองเซบียา ประเทศสเปน ภาพที่เห็นทันทีคือความใหญ่โตและทรงพลังของมัน เครื่องบินลำนี้ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปยูโรพรอป ที พี สี่ศูนย์ศูนย์ ดี หก จำนวน สี่ เครื่องแต่ละเครื่องให้กำลังมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แรงม้า ซึ่งนับว่าเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปที่ทรงพลังที่สุดที่เคยสร้างมาในโลกตะวันตกด้วยกำลังมหาศาลนี้ทำให้ เอ สี่ร้อย เอ็ม สามารถบินได้เร็วใกล้เคียงเครื่องบินไอพ่นแต่ยังคงมีข้อดีในการขึ้นลงบนรันเวย์สั้น หรือสนามบินชั่วคราวที่ไม่ได้ปูพื้นแข็งแรงได้อย่างมั่นใจ สิ่งที่ทำให้ เอ สี่ร้อย เอ็ม โดดเด่น คือความอเนกประสงค์มันสามารถบรรทุกได้สูงสุดถึง สามสิบเจ็ด ตันไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์รถหุ้มเกราะรถบรรทุก หรืออุปกรณ์วิศวกรรมหนักช่องบรรทุกขนาดใหญ่ ช่วยให้สามารถขนย้ายยุทโธปกรณ์โดยไม่ต้องถอดประกอบทำให้การปฏิบัติการมีความรวดเร็วขึ้นนอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกทหารได้ถึง หนึ่งร้อยสิบหก นายพร้อม ยุทโธปกรณ์ครบมือหรือปรับเป็นห้องพยาบาลลอยฟ้าเพื่อลำเลียงผู้บาดเจ็บได้หลายสิบเตียง ในด้านระยะทางบิน เอ สี่ร้อย เอ็ม สามารถบินได้ไกลกว่า แปดพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และถ้าเสริมถังเชื้อเพลิงเพิ่ม เติมยังสามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ด้วยสามารถเติมเชื้อเพลิงให้กับเครื่องบินขับไล่เฮลิคอปเตอร์หรือแม้กระทั่งเครื่องบินลำเลียงลำอื่นๆ ได้ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีบทบาทได้ทั้งในภารกิจรบ และภารกิจสนับสนุนอีกคุณสมบัติที่สำคัญคือความสามารถในการบินระดับต่ำด้วยความเร็วสูงเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์และเพิ่มโอกาสรอดในพื้นที่ที่มีภัยคุกคามสูงเครื่องบินยังติดตั้งระบบป้องกันขั้นสูงเช่น เซ็นเซอร์เตือนเรดาร์ระบบเตือนขีปนาวุธ และอุปกรณ์ต้านอิเล็กทรอนิกส์สิ่งเหล่านี้ทำให้ ฮอ เอ สี่ร้อย เอ็ม มีความปลอดภัย และสามารถปฏิบัติภารกิจได้แม้ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง ในภารกิจด้านมนุษยธรรม เอ สี่ร้อย เอ็ม มีบทบาทสำคัญ เช่นกันเมื่อเกิดภัยพิบัติธรรมชาติ เช่นแผ่นดินไหวน้ำท่วม หรือพายุรุนแรงเครื่องบินรุ่นนี้สามารถลำเลียงอาหารยาและอุปกรณ์ช่วยเหลือจำนวนมากไปยังพื้นที่ห่างไกลได้อีก ทั้งยังสามารถลงจอดบนทางวิ่งที่ไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งช่วยให้เข้าถึงผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วหลายครั้ง เอ สี่ร้อย เอ็ม ถูกใช้ในการขนย้ายผู้ประสบภัย และทำหน้าที่เป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่กลางอากาศ ในการเปรียบเทียบกับเครื่องบินขนส่งรุ่นอื่น เอ สี่ร้อย เอ็ม ใหญ่ และบรรทุกได้มากกว่า ซี หนึ่งร้อยสามสิบ Hercules แต่ก็ยังเล็กและเปราะ ใหญ่กว่า ซี สิบเจ็ด Globemaster ทำให้มันอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางที่เหมาะสมสำหรับหลายประเทศที่ต้องการความสามารถสูงแต่ไม่สามารถลงทุนในเครื่องบินขนาดยักษ์ย้ายได้ความสมดุลนี้ทำให้ เอ สี่ร้อย เอ็ม เป็นที่นิยมในหลายกองทัพเช่นฝรั่งเศส เยอรมนีสหราชอาณาจักรสเปนตุรกี และมาเลเซีย เอ สี่ร้อย เอ็ม ได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ในภารกิจจริง